เขาแอบเอาลิปไปแต่งหน้าด้วยนะตอนลิปประกวดอะความลับ The Star เขาลากลิปเข้าห้องน้ำสรุปร้องกี่เพลง
สามเพลง
กูจะได้เดินไปเซเว่นก่อนช่วงนั้นเดี๋ยวเดินไม่ทัน
มึงทำไมมึงรักเพื่อนขนาดนี้วะ
หอมแก้มคุณออกช่องเธอได้ไหม
คุยกันเองอันเนี้ย
เราคุยกันแล้ว5 4 3เราหอม
นี่เริ่มมาเหรอ
เริ่มเลย
เนี่ยถ้าเกิดใครดูช่องYouTube ของ MhorRitz นะ ก็คือจะเห็นอุปนิสัยอยู่2อย่างในการที่จะเริ่มถ่ายคลิป ถ้าเกิดอยู่ในคลินิกก็จะเป็นตอนแปะยาชา <laughs> ถ้าเกิดเป็นตอนไปออกงานก็คือจะเป็นตอนแต่งหน้า มีอยู่2แบบชีวิต เราต้องใช้เวลาทุกอย่างให้คุ้มค่าที่สุด
เออเลิศ
เอาวันนี้เปิดคลิปให้หน่อยวันนี้เราอะแต่งหน้าไปไหนกัน
เอ
<laughs> ช็อต feel ไม่รู้จบ
อยากเกินไป
แล้วเนี่ยเวลาแต่งไม่ต้องถามเลยหรอว่าแบบว่าเนี่ยวันนี้ทำงานอะไรออกอีเวนต์หรือว่าไปแค่พบปะผู้คนหรือแค่งานถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถามเลยอะค่ะคุณหมอ
ไม่ต้องถามเลยใช่ไหมเดี๋ยวหมอก็บอกเองอะเนาะ <laughs> นี่คือช่างมืออาชีพนะเขาแต่งหน้าเยอะมากเลยนะเขาแต่งจนเขารู้แล้วว่านะแบบไม่ต้องถามแล้วอะแต่งได้เลยอะ
เออ
ไม่ใช่หรอกไม่ว่าจะไปออกแล้วเขาแต่งเหมือนกันหมด <laughs> ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ให้นัดมาที่คลินิกก่อนเพราะว่าเขาจะมีการถ่ายเนี่ย deep script ถ่าย ad something ของบริษัท Quantum Healthcare พิมพ์สคริปต์มาเอาจริงๆแล้วประเด็นคือ
อ่านแล้วแน่นะ
เหมือนแบบคนแต่ตายาวใหญ่มาก ใหญ่มากจริงเหมือนต้องอ่านอย่างเงี้ยแบบตัวใหญ่แบบใหญ่ชัดเจนดีโปรโมท something อะไรเงี้ยเพราะว่าเรากำลังจะไปรับรางวัลกับเขาอะไรเงี้ยเราคือหนึ่งในผู้รับรางวัลนี่จะได้รับรางวัลนะที่หนึ่งของประเทศนะประมาณนี้เชิญชวนทุกคนไปกันนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆอันนี้คือเป็นงานที่แบบแทรกเข้ามางานหลักที่จะไปวันนี้คือไปงานฉลองเปิดร้านพี่ฟินไปหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
<laughs> นี่เราไม่รู้ story เลยเหรอเนี่ยเขาบอกว่าเจอกันเวลานี้ก็คือเวลานี้เลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นเสื้อขาวเสื้อแดงเสื้อม่วงเสื้อฟ้าแต่หน้าเทาเสมอ
อุ๊ย หน้าโทนแพงโทนแพงนิดนึง
ซึ่งเดี๋ยวเล่าต่อ
เออ
เนี่ยเขาถ่ายถือกล้องมาเขาไม่ได้จะมาถ่ายเราแต่งหน้าไม่ใช่
เออ
beauty blogger จะมารีวิวแต่งหน้า
เออคุณหมอใส่สูทสีอะไรคะ
ไม่มีสูตร
ใส่ชุดสีอะไรคะ
นี่ไง
สีขาวโอเคงั้นหน้าขาวเลยขาวลอยไปเลย
สีนี้เลย หน้าถ้าเกิดใส่เสื้อสีขาวก็น่าจะ drop ๆหน่อยเพราะว่ามีเสื้อสีขาวเบ้าหน้ามาอยู่แล้วอย่างนี้เหรอ
ล่าสุดเป็นช่างไฟแล้วรู้แสง
จะไปงานพี่ฟีนที่เปิดร้านใหม่อยู่ที่ headquarter วิภาวดีที่แบบว่าเป็นร้านสักคิ้วร้านใหม่ของเขา
อืม อ๋อ
จริงๆนี่ไม่ไปร่วมงานใครนะคนที่แบบว่าเวลาน้อยแล้วไม่ล็อกคิวให้ใคร
น่ะเห็นไหม
ไปเพราะว่าแบบเนี่ยอยู่กันมา10 กว่าปีแล้วนะ
เออ
กับทางบ้านนู้นน่ะพี่ฟินเอ่ยพี่ซับเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยอยู่กันมา10
เออฟินนางน่ารัก
กว่าปีแล้วว่าสมัยก่อนเนี่ยพี่บิวแต่ง The Star ไหมไม่แต่งใช่ไหม
แต่อยู่บ้านป่าปลายค่ะ
อ๋อแต่งไม่แต่งตอนจบแล้วใช่ไหม
เออใช่แต่ว่าตอนในบ้านไม่ได้ไปแต่ง
คนสองคนนั้นเขาแต่งตั้งแต่สมัยอยู่ในบ้านไงตั้งแต่บ้านเดอะสตาร์แล้วก็แบบตอนนั้นก็คือเป็นช่างคนหนึ่งเขาแอบเอาลิปไปแต่งหน้าด้วยนะตอนลิปประกวดอะ
อืม
ความลับ The Star เขาลากลิปเข้าห้องน้ำ
อุ๊ย
ตอนแรกลิปก็นึกว่าใจกูจะโดนข่มขืนแล้วตอนนั้นนะ ปรากฏว่าไม่โดนข่มขืน
โดนเลยคะ
เขาควักแปรงออกมาเขาก็แต่งหน้าให้แบบเห็นหน้าน้องแล้วแบบเขาน่าจะเห็นดูทรงแล้วแบบทีนี้มันมีอะไรดูทรง
โอ้โห เอ็นด
พี่แบู บแอบปัดให้น้องนิดนึงหน่อยละกันก่อนที่จะออกทีวีอ่ะเพราะว่าลิฟเป็นคนคือคนอื่นเขาดูแลหน้าดูแลผมไปใช่ไหมแต่ลิฟเป็นแบบ
เออ เออ
ไม่ได้อะไรไปเลยอ่ะแบบ
อันนี้หมายถึงวันที่ไปวันแรกเหรอพี่ฟิว
ผม วันก่อนคัดเลือกเข้ารอบเข้าก่อนคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคอีสานอ่ะ แล้วมันแบบเขาก็จะแบบดูแลหน้าผมกันไประดับหนึ่งแล้วคนอื่นเขาก็ชุดก็จะดูดีระดับหนึ่งใครย้อนเทปกลับไปก็จะเห็นว่าหน้าลิศอ่ะ อันนั้นคือดีแล้วนะตอนนั้น
อืมก็
<laughs> อันนั้นคือเขาก็ช่วยดูช่วยแต่งแล้วตอนนั้นน่ะ
เออ
ก็เลยนึกถึงซึ้งใจมาจนปัจจุบันนี้ว่าถ้าเขาไม่มาสะบัดแปรงใส่หน้าเราในวันนั้นเนี่ยเราอาจจะแบบ ไม่เตะตากรรมการจนถึงวันนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอายังยัง
นั่นแหละแล้วก็เลย
อุ้ยน่าจังเลยอะคุณฟินน่ารักอะ
ใช่ ผ่านมา10 กว่าปีคุณฟินคุณซับผ่านมา
แสดงว่าคุณฟินเขาต้องเห็นอะไรในคุณหมอแล้วล่ะ
นั่นน่ะสิ
เห็นความเฮี้ยนของคุณหมอ
ความเฮี้ยนเลยเหรอ
ว่าคนนี้น่าจะแบบว่าพุ่งจริงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ซึ่งก็ผ่านมา13-14 ปีจนวันนี้เขาแบบเปิดร้านประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องไปยินดีกับเขาหน่อย
อืม เอาสิ
ฟาดฟาด เปิดร้านของเพื่อนก็เหมือนเปิดร้านของเรา
เออจริง โอ้โห หนักไปไหม
โอเค รอดเทาไม่เทา
เออ
ไม่เลยไม่เหลือ
เอออุ้ย
ไม่กล้าไปงานแล้วนะ
ตากล้องอเมริจีเวอร์
ไปเราไปเริ่มถ่ายงานกันขอบพระคุณนะครับแล้วก็ทำงานต่อเลยแล้วก็จะไปต่อเลย
เออเออ
ชีวิตเรามันต้องเร่งรีบแต่พี่บิวอยู่ในนี้ต่อได้
เออ
เลือกของขวัญนะคะ
ใช้คำว่าเลือก ใช้คำว่าซื้อเพื่อให้ทันเวลา คนใส่ใจอย่างเรา ก็ซื้อเลยแล้วก็เดี๋ยวไปเลย แพ็คของแล้วจ้ะไม่เลือกนานจ้ะ
เร็วมาก
ได้แล้ว อันนี้ให้เขา อันนี้ให้เขา
<laughs> นี่ของเราเหรอ
นี่แหละงานเผาซึ่ง ต้องไปให้ถึงบ่าย 2ไปให้ถึงก่อน เดินยังไงก่อน ซื้อของขวัญแล้วนี่ได้ของขวัญมาแล้ว หนึ่งกล่องประมาณ 30,000 บาท 29,800 ก็คือ 30,000 นั่นแหละตอนแรกเอาเห็นอันกล่องละ 5,000 แล้วแบบมันดูเล็กๆอ่ะดูเล็กๆไปก็เลยเล็งเห็นกล่องนี้สวยดีแต่แบบไม่ได้ถามราคาก็เลย สวยดีก็เอาแล้วกัน <laughs> ก็ซื้อไปให้พี่ฟินแล้วก็เดี๋ยวไปที่งานไปเจอกันใช่เรื่องของขวัญก็คือเราไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะเรียกว่าเราคิดถึงแล้วก็ถือว่าเป็นความรักแล้ว เฮ้ย แต่ว่าอันนี้มัน ทำไมสีลามิ
ระวังระวังระวัง
ทำไมลามิเนตสีนี้วะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ขาวไปเหรอ
ใช่มันขาวไม่ตรงกับสีบัว
นี่
เขาต้องการให้เป็นอย่างนี้ไม่คือเขาต้องการให้มันบัวมันออกมา
มันต้องโทนเดียว
กูนึกว่าจะเข้ามาชมอะไรเขา
อ๋อไม่ใช่
กูเดินเข้ามามีแต่ว่าโอ้โหของเขาหรูหราเนาะไม่เหมือน The Ritz นี่คือแบบเน้นห้องเน้นเตียงเน้นอะไร มาถึงก็มาตีบัวเขา
ใช่
ไม่คุณลิต้องพูดใหม่แล้วว่าเดี๋ยวต้องเชิญเขาไปสยามไกล
หาจุดติได้ อุ้ย
เออ
เขา
เมื่อวานผมเห็นเขาแล้ว
ยังไม่เสร็จมึงตอนนี้มึง
ซื้อหุ้นได้เลยครับตอนนี้มีหุ้นไหมครับผมอยากซื้อหุ้นกับคุณมาก ผมว่าน่าจะ ถ้าลงทุนกับ The Ritz เนี่ย โอกาสที่จะ
เติบโต
เติบโตเนี่ยเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าดูจากเจ้าของดูจาก คุณแล้วเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล
จริงๆตอนนี้ถามว่าเงินมีความจำเป็นในการขยายธุรกิจไหมก็ตอบว่ามีความจำเป็นนะครับแต่ว่า ผมต้องการคนที่มีคุณภาพมากกว่าผมต้องการคนที่มีคุณภาพมากกว่า
ซื้ออยากซื้อไว้เพราะว่ารู้จักเพื่อนดีไงเพื่อนเป็นคนที่
ครับ เงินมีความจำเป็นเงิ
ไม่มี ทางทำให้ตกต่ำอ่ะ
นมีความจำเป็นครับแต่อยากได้เงินจากคนที่มีความคุณภาพมากกว่าครับ
นี่คุณจะกินน้ำส้มไหม
ไม่เอา
พี่หนึ่งเทมาแล้ว
ขอบคุณ
พี่หนึ่ง
นี่
แล้ว
แม่นมกูสาดูแลมึงนะ
ไม่แล้วหม้อนี้นะคือกูไม่ได้เอาช้อนตักนะกูเอาลิ้นเลียนะ
ใช่ คุณไปหาบุคคลคุณภาพอย่างนี้ที่ไหนไม่ได้แล้ว
ใช่
ดูแลกันแบบ
ไม่มีถ้วยเล็ก I'm sorry
แต่วันนี้มึงดีดนะกันมึงเหงาไหมมึงเหงาใช่ไหมมึงเหงาใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวนี้
เหงา ไม่ได้เจอมึงนานไง
เนทช่างสักคิ้ว
เนสสวัสดีครับ
เนทไงเนทไง
นี่เขาก็คิ้วแน่นมากคิ้วทอง
ใช่ใช่ใช่ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับผมอาจจะมา
ได้เลยครับยินดีมาก
พอดีกันจริงๆกันคิ้วดกแต่ว่าขนรักแร้แหว่งก็สักให้หน่อยสักเพิ่มให้หน่อยได้ไหม
สักคนรักแร้ด้วยเหรอเขาไม่แต่ทำให้สะอาด
ได้
ตอนนี้ห้องเรามีสองคนอะแต่หนักกว่าห้องนอกอีก
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
อะไร
เธอมาตอนฉันพูด
แล้วเดินมากูว่ามาแล้วเหรอ
แล้วพูดดีไหมพูดรู้เรื่องไหม
พูดให้ใครฟังกูยังไม่รู้เลยเดี๋ยวนี้
พูดในกล้องฟัง
อ๋องานภาพเข้าใจเราเข้าใจเรื่องนี้เราเข้าใจ
เรามีคลิป โลกมายา
เดินมาเลยนะ
เอาแล้วกันมึงร้องเพลงตอนไหนอ่ะ
ตอนที่
ก็เนี่ยต่อจากเนี่ยเดี๋ยวถ้าถ่ายรูปเสร็จก็ต่อแล้ว
ถ้ากูไม่ยืนดูฟังมึงร้องมึงจะเสียใจไหมเนี่ย
มึงเอาเพลงอะไร มึงร้องเพลงอะไร
มึงร้องกี่เพลง
15
เดี๋ยวรอพลิก
กูนึกว่าไม่ใช่ที่สักคิวนะโรงเรียนสอนร้องเพลง
สรุปร้องกี่เพลง
บอกเขาดี
3 เพลง
กูจะได้เดินไปเซเว่นก่อนช่วงนั้นเดี๋ยวเดินไม่ทัน
มึงทำไมมึงรักเพื่อนขนาดนี้วะ
แต่ไม่กูไม่ยืนฟังมึงไม่เสียใจเนาะ
ๆเขาจะถ่ายรูปด้วยยังเคี้ยวอยู่เลย
ใครอยากถ่ายถ่ายกันไปก่อนเลย
ซีนเรา
เนี่ยนะ
ให้คุณยืนรอไป
เดี๋ยวถ่ายทีหลัง ก็มันจะหมดแล้วเนี่ยอีก3 คำอ่ะ
มาแสดงความยินดีกับเขา มาเปิดร้านให้เขามาขอข้าวร้านเขากิน
เอาแล้วใช่ไหมฮะ
เอาแล้ว
อีก2 คำเองอ่ะ อ๋อโอเคไปนะครับ
มาแล้วมาแล้วเคี้ยวข้าวอยู่
เนี่ยอีก2 คำอ่ะเหลืออีกนิดนึง
ดูเขาอยู่เนี่ย
น้ำจิ้มข้าวมันไก่
5 4 3 2 1 และสโลแกนของเรานะครับนั่นก็คือ สักแล้วรวยหล่อสวยรับทรัพย์เฮ้ เสียงปรบมือดังๆครับและนี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ Flintstone Headquarter ของเราซอยวิภาวดีรังสิต 62 ครับ Cheers
ชนครับ
ยินดีกับความสำเร็จด้วยนะครับ Congratulations to you Flintstone Headquarters. It is officially grand opening.
ยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็ตาม แต่คงไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้ สิ่งใด I love you เชื่อว่านี่คือน้ำตาแห่งความสุขนะครับเป็นความดีใจที่ เนาะ ทำให้พี่ฟินมีวันนี้ได้ขอเสียงให้ฟินอีกครั้งหนึ่งนะครับคนเก่งของพวกเราทุกคนครับผม
หน้าทำคิ้วอะไรอย่างเงี้ย
เหลือทำผมเหรอ การมึงเปิดทำผมให้แม่มึงสิ มึงเปิดสิ มึงชอบทำผมนี่ เออ
ขอหนึ่งชั้น
เออเออเออ
หน้าสองคิ้ว
อ๋อ หมายถึงที่สยามเหรอ
ได้โปรดให้โอกาสผมด้วยครับ
ใครจะคิดเนี่ยเห็นไหมเจ็ดนี่เท่าไหร่
ชีวิตผมมาจากหกผินก็ได้ครับ
นี่ยังร้องอยู่เลยยังไปพัทยาร้องอยู่เลย
อะไร7อะไร5
6
อะไร7อะไรคือ7อะไร5อ๋อ
เนี่ยหนูเพิ่งเริ่มแรก เดี๋ยวค่อยเอาเข้า
หาที่ยาก
ได้โปรดเมตตาผมเลยครับ
เอาละ
ยินดีเธอต้องมีกิจการแล้วตอนนี้
ได้
ต้องมีอะไรบ้างแล้ว
มึงไปเป็นแบบมึงเป็นแบบร้านฟอกฟันขาวนี่ไหม แบบว่าเอาเขาขายยาสีฟันไง มันชอบไงไอ้นี่มันชอบแบบคุยกับคนอื่นไปเรื่อยเลยนัดคนอื่นมาบ้านอะไรเงี้ยถ้ามันทำ OnlyFans อะไรเงี้ย ถ้ามันทำ
นั่ง
อ๋อ
กูก็อยู่กู clean สะอาดมึงก็มาซ่ากู
อ๋ออันนั้นสมัยก่อนนั่นสมัยก่อน สรุปว่าใครทำ
สมัยก่อนที่ ยังขาย มีบ้าง ตอนนี้ clean แล้วครับตอนนี้ clean แล้ว
อันนี้จบเรียนครูอะไรมานะ
อะไรนะคะ
ครูอะไรนะภาษาอังกฤษ
ตำบลหนองสมอ อำเภอ8ตอนนี้บิว เมื่อก่อนเป็นบิลคลินตันเป็นนายกอบต
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
จนตอนนี้ใครเป็น
ตอนนี้หนูไม่ได้บินกลับตอนนั้นสมัยหมูปิ้งไม้ละ4 เหรียญ4 เหรียญตอนนี้เมื่อก่อนหนู2 เหรียญ4 US ดอลลาร์แล้วหนูก็บินกลับไทย
อ๋อเหรียญที่ใช้จ่ายนี่คือเหรียญสลึงหรือเปล่า
ไม่
ทันแล้ว
ไม่ใช่หนูอยากจะเล่นมุกแต่หนูเห็นกล้องอยู่ ไม่ได้หนูกลัวกล้องมันไม่ดูด หนึ่งหรือสองพี่หรือน้องก่อน หรือจะใครจะเป็นอ่ะ เกมเนาะแซนด์วิชใครจะเป็นแป้งใครจะเป็นไส้เราขอเป็นไส้ละกัน ใครจะเป็นแป้งประกบหน้าประกบหลัง เป็นแป้งเนาะเธอเป็นแป้งเราเป็นไส้
แป๊บนึงนะขอออกจากวัตถุดิบได้ไหม
เธอวันนี้เราซื้อผลไม้มาฝากกินเลยไหม
เอาให้เขาเอาให้เขา
เอาเหรอ
ไม่ให้เราแกะเลยเหมือนกันของคนอื่นเขา
เราหอมแก้มเธอออกช่องนี้ได้ไหม
เอาอีกแล้ว
มันช่องของเขาต้องของ
ต้องขออนุญาตหอมขอไม่ช่องเขาเราไม่หอมเราหอมแก้มคุณออกช่องเธอได้ไหม
คุยกันเองอันเนี้ย
เราคุยกันแล้ว ผู้ชายโอเคแล้ว5 4 3เราหอม
เนี่ย เดี๋ยวเอารูปคู่นะคุณซับมาถ่ายต่อไปด้วยนะนี่ อันนี้แกะดูนะสวยงามมากข้างใน คุณฟินต้องชอบ ดีด้วยนะคะคุณฟินขอให้ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังขึ้นไปขยายสาขาเต็มไปหมดเลยแล้วก็คุณเป็นคนตั้งใจอยู่แล้วต้อง ดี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 รวยไปเรื่อยๆสาธุสาธุสาธุอันนี้ก็หวังว่าจะชอบนะครับเพิ่งซื้อวันนี้เลย บอก
มาก็ดีใจเลย
ใหม่ๆเลยเหรอใหม่ๆเลย
ระวังพี่ฟีร้องไห้นะแล้วก็หันกลับมาปิดบล็อกอย่ามี
ปิดบล็อกให้หน่อยฝากร้านนิดนึงฝากร้านนี้ร้านอะไรนี่ร้านอะไร
ร้านสักคิ้วครับผมสักคิ้วสักตาสักปากสักเต้าผมรูปรอยแตกลาย lifting ขนตาต่อขนตานวดหน้าแล้วก็สักลายมือเศรษฐีนะครับผม
ฝากแป๊บนึงครับฝากเยอะมากเลยอ่ะ เออยังไงต่อยังไงต่อ
ใครสนใจรับบริการหรืออยากปรึกษาก็ add มาที่ Line Official นะครับผม @flint_stone นะครับ
อันนี้คือเปิดศูนย์ใหม่อยู่ที่ศูนย์เนี้ยศูนย์ใหม่
วิภาวดี 62 ครับผม Headquarter เหมือนของคุณฤทธิ์สาขาแรกนะครับ
ฝากด้วยนะครับ Flintstone เดี๋ยวขึ้นช่องทางติดต่อไว้ข้างล่างนี้
สักแล้วรวยหล่อสวยรับทรัพย์นะคะ
เออ
ขอบคุณ
ปิดบล็อกจ้า
รูปนึงครับหนึ่งสอง
เรียบร้อย
ปิดบล็อกได้เลยจ้า
ปิดไปแล้ว
ปิดบล็อกเลยจ้า
คนรีบปิดยัง
อะไรนะ
ปิดบล็อกยัง
เนี่ยปิดแล้วเนี่ยปิด 1 2 3ปิด